แม่เลือกมาผ่าตัดดึงหน้าที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง ดับเบิลยู บอกได้เลยนะคะว่าชอบมาก ไปไหนก็มีแต่คนชมค่ะ สวย แม่แอลสวยมากเลย สวยมากๆ สวยที่สุด แต่แม่ก็อยากให้ความสาวอยู่กับแม่ไปนานๆ อยากให้สวยตลอดไป แม่จึงเลือกดูแลอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แม่ให้แผนกผิวพรรณของโรงพยาบาลดูแล ทั้งโบท็อกเลเซอร์ รวมถึงการยกกระชับกรอบหน้าของแม่ค่ะ แม่มีเคล็ดลับ แม่บำรุงด้วย eye cream ของโรงพยาบาลค่ะ eye cream ตัวนี้ช่วยให้ผิวบริเวณใต้ตาของแม่ฟูตึงกระชับ ดูเปล่งปลั่งและดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ
ด้วยพลังอันล้ำค่าที่ถูกผสานที่มากถึง เก้า ชนิด กุญแจสำคัญเพื่อบำรุงผิวรอบดวงตา หนึ่งใน เก้า สารสกัดคือ มูเนปซิส เปปไทด์จากสเปน ช่วยลดริ้วรอยอย่างรวดเร็ว เมวิล ยกกระชับเปลือกตา Acetyl Hexapeptide แปด ช่วยลดริ้วรอยร่องลึก Biosaccharide Gum โฟร์ สารพอลิเมอร์ช่วยทำให้ผิวรู้สึกตึงกระชับ ฟูลารีน ยับยั้งความแก่ของผิว อัลฟากลูแคน ให้ความชุ่มชื้นกับผิว อาร์คทาลิส ลดเลือนริ้วรอยได้อย่างรวดเร็ว พอลไซเล ลดการสูญเสียน้ำให้แก่ผิว แมนิฮอต เอสคูเลนตา ทูเบอร์เอ็กซ์แทรค ช่วยลดริ้วรอยตื้นดูจางลง ให้ผิวเรียบเนียน
หลังจากใช้ eye cream ตัวนี้นะคะ ติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งเดือน ผลลัพธ์ของแม่ที่ออกมาก็คือผิวเนี่ยจะกระชับ แล้วก็ดูฟูขึ้นค่ะ อิ่มฟูมาก ชอบมาก
อายุเยอะขึ้นริ้วรอยต่างๆเห็นชัดขึ้นอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาไม่เถียงเนาะแต่ว่าจากที่หมอสังเกตเนี่ยว่าริ้วรอยที่เกิดบริเวณรอบดวงตาหรือว่าใต้ตาเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่ถ้าเห็นได้ชัดแล้วแก้ยากหลายคนถามควรใช้สกินแคร์บำรุงรอบดวงตาตั้งแต่อายุเท่าไหร่หมอบอกเลยยี่สิบห้าบวกเนี่ยต้องใช้ได้แล้วนะคะสารหลักที่ใช้เนี่ยมีงานวิจัยรับรองรวมถึงมีการทดสอบผลิตภัณฑ์เองด้วยจะเป็นริ้วรอยรอบดวงตารอยตีนกาปัญหาหนังตาตกอะเนอะถ้าเราไม่หาสกินแคร์ดีๆสักตัวมาดูแลระยะยาวจะทำให้เราเป็นคนที่ดูไม่สดใสดูโทรมไปเลยอะวันนี้หมอก็เลยจะมารีวิว product ที่ใช้บำรุงรอบดวงตาโดยเฉพาะจากโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง ดับเบิลยู ที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้เลยนะคือ eye cream สูตรนี้ค่ะเขาคิดค้นสูตรมาจากคุณหมอเฉพาะทางโดยตรงนะคะใส่สารจุกๆที่เป็นฮีโร่มาทั้งหมดเก้าตัวด้วยกันจริงๆเขามีผลการทดสอบผลิตภัณฑ์จากโรงพยาบาลเองด้วยนะคะเขาให้อาสาสมัคร สี่สิบ คนอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยค่ะทาผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะวันละสองครั้งเช้าเย็นโดยเขาจะทำการวัดสภาพผิวทุกอาทิตย์เป็นเวลาสี่อาทิตย์ต่อเนื่องก็คือใน day ที่เจ็ดใน day ที่สิบสี่ day ยี่สิบเอ็ด day ยี่สิบ แปด พบว่าริ้วรอยรอบดวงตาดูจางลง ผิวบริเวณรอบดวงตาดูนุ่มดูชุ่มชื้นขึ้น โดยรวมถือว่าน่าสนใจนะคะ ใครที่มีปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนี้มองว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ แบรนด์ไหนที่มีการทดสอบผลิตภัณฑ์มองค่อนข้างชอบ แต่นึกออกไหมว่าเรามีริ้วรอยแล้ว เพราะฉะนั้นมันหลังใช้มันจะไม่ได้หายกริบไปเลยแต่ดีขึ้นชัดเจนนะคะ คุณคุณที่ยังไม่ได้มีริ้วรอยคือทาเพื่อป้องกันไว้ก่อนได้เลย อันนี้บอกตลอด ส่วนคุณคุณที่มีริ้วรอยลึกไม่ได้บำรุงก็อยากให้รีบสอยมาลองนะคะ แล้วก็หมั่นทาเช้าเย็น ของแบบนี้มันต้องใช้เวลานะคุณ หลายๆคนอาจจะคิดว่าราคาเมื่อเทียบกับปริมาณที่ได้อาจจะดูแพงใช่ไหมคะ แต่หมอจะบอกว่ารอบดวงตาเป็นอะไรที่แก้ยากมากนะ แล้วถ้าเข้าคลินิกแพงกว่านี้เยอะ แนะนำว่าทากันไว้ดีกว่าแก้ อันนี้ดีกว่านะคะ
Eye Contour and Wrinkle Repair Cream. The secret of your eyes.